เรื่องเล่าชาดกที่สอดแทรกโดยข้อคิดคติสอนใจ ครั้งสมัยพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ว่าด้วย ผู้ที่มีใจคอที่หนักแน่นณ พระวิหารเชตวันแห่งเมืองสาวัตถี พระพุทธเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางคณะหมู่สงฆ์ พระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะได้เข้าเฝ้า พระพุทธเจ้าได้ยิ้มเล็กน้อย ก่อนทรงตรัสเล่าเรื่องราวในอดีตกาล ว่าครั้งหนึ่ง พระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ ทั้งสองตั้งใจบำเพ็ญเพียรในป่าตลอดพรรษา ทั้งสองกราบทูลลาพระพุทธเจ้า ออกจากหมู่คณะ ถือบาตรจีวร ไปพักยังหมู่บ้านที่ชายแดน ที่นั่นมีชายผู้หนึ่งเป็นขอทาน เที่ยวขอเศษอาหารของผู้คน และเขานั้นมีจิตใจที่เต็มไปด้วยเล่ห์กล และเขาก็เห็นว่า พระเถระทั้งสองนั้นมีความสนิทสนมกลมเกลียว กันเป็นอย่างยิ่ง และเกิดความคิดที่เจ้าเล่ห์ ว่าถ้าหากเขานั้นทำให้พระเถระทั้งสองต้องแตกแยกกันได้ คงเป็นเรื่องที่สนุกไม่น้อยเลยทีเดียว วันหนึ่ง ชายผู้นั้นเข้าไปหาพระสารีบุตร พูดด้วยเสียงนอบน้อมว่า พระคุณเจ้า ท่านมีเรื่องบาดหมางกับพระมหาโมคคัลลานะหรือไม่ พระสารีบุตรถามกลับไปด้วยรอยยิ้มว่า เรามีเรื่องบาดหมางอะไรกันล่ะ ชายผู้นั้นเอ่ยว่า กระผมได้ยินมา พระมหาโมคคัลลานะท่านพูดว่า พระคุณเจ้านั้นสู้เขาไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชาติตระกูลวรรณะ หรือปัญญา พระสารีบุตรได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับหัวเราะเบาๆแล้วกล่าวว่า ช่างเถิด ท่านไปเถิด เมื่อครั้งแรกชายผู้นั้นทำไม่สำเร็จ เขาก็ไม่ลดละ เขาเข้าไปหาพระมหาโมคคัลลานะ และพูดเรื่องเดิมกล่าวขึ้นว่า พระคุณเจ้า พระสารีบุตรกล่าวว่าโทษท่าน ท่านไม่มีวันเทียบเท่ากับตัวเขาได้เลย พระมหาโมคคัลลานะนั้นยิ้มแล้วกล่าวขึ้นว่า ไม่เป็นไร ท่านไปเถิด ต่อมาพระเถระทั้งสองได้พูดคุยสนทนากัน พระสารีบุตรได้เอ่ยถามขึ้นว่า ท่านมหาโมคคัลลานะ ชายผู้นั้นมาหาท่านบ้างหรือไม่ พระมหาโมคคัลลานะได้ตอบว่า ใช่ เขานั้นกล่าวคำเท็จกับเรา พระสารีบุตรได้กล่าวขึ้นว่า ถ้าเช่นนั้น เราควรนำเขาออกไปจากที่นี่ พระมหาโมคคัลลานะเห็นด้วย ท่านจึงดีดนิ้วเบาๆส่งสัญญาณให้ชายผู้นั้นออกไป ชายผู้นั้นเห็นว่า ความตั้งใจของตนต้องล้มเหลว จึงรีบหนีไปอย่างรวดเร็ว เมื่อพระเถระทั้งสองกลับมายังพระวิหารเชตวัน ก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้พระพุทธเจ้าได้ฟัง พระองค์ทรงตรัสขึ้นว่า ท่านทั้งสอง ไม่ใช่เพียงชาตินี้เท่านั้น ที่ชายผู้นั้นพยายามทำให้ท่านทั้งสองได้แตกแยกกัน แม้ในอดีตกาล ชายผู้นั้นก็เคยทำเช่นนี้มาก่อน แต่ก็ล้มเหลวเช่นกัน จากนั้นพระพุทธเจ้าทรงยกเรื่องราวในอดีต มาตรัสเล่าขึ้นดังนี้ นานมาแล้วในป่าลึกแห่งหนึ่ง ราชสีห์และเสือโคร่งอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ทั้งสองเป็นเพื่อนแท้ คอยช่วยเหลือและปกป้องกันมาตลอด แต่ในป่าแห่งนี้ก็มีสุนัขจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์อาศัยกินซากเศษอาหารของทั้งสอง วันหนึ่ง เจ้าสุนัขจิ้งจอกมันเกิดความโลภคิดว่า ถ้าหากสัตว์สองตัวได้สู้กัน มันคงได้กินเนื้อของทั้งคู่ เมื่อมันคิดเช่นนั้น ก่อนที่มันจะเริ่มแผนร้าย มันเข้าไปหาราชสีห์ก่อน เอ่ยด้วยเสียงที่หวานหูว่า ท่านราชสีห์ท่านรู้หรือไม่ ว่าเสือโคร่งนั้นพูดถึงท่านว่าอย่างไร เสือโคร่งมันกล่าวว่าอย่างไรล่ะ เสือโคร่งมันกล่าวว่า ท่านราชสีห์ไม่มีทางเทียบเท่ามันได้เลย ทั้งรูปร่างกำลัง หรือความสามารถ ราชสีห์เมื่อได้ยินคำดังนั้น ก็ทำการแค่เพียงส่ายหน้าเล็กน้อย แล้วเอ่ยว่า อย่าพูดเช่นนั้นเลย สหายของเราคงไม่กล่าวเช่นนั้นหรอก สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เมื่อกล่าวใส่ร้ายไม่สำเร็จ มันจึงไปหาเสือโคร่งและกล่าวคำยุแย่แบบเดียวกันว่า ท่านเสือโคร่ง ราชสีห์กล่าวว่าท่านนั้นอ่อนแอกว่าเขา ไม่มีค่าพอที่จะมาเป็นเพื่อนกับเขาเลย เสือโคร่งได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความสงสัย จึงไปหาราชสีห์และถามราชสีห์ขึ้นว่า สหาย ท่านกล่าวคำเช่นนั้นจริงหรือ ราชสีห์ถึงกับถอนหายใจ และกล่าวกับเสือโคร่งขึ้นว่า เพื่อนเอ๋ย หากเจ้าจะเชื่อถ้อยคำของผู้อื่น จนเกิดความร้าวฉานในมิตรภาพ เราทั้งสองคงไม่อาจอยู่ร่วมกันได้อีกต่อไป ผู้ใดหลงเชื่อคำผู้ยุแย่ของผู้อื่น ย่อมพลัดพรากจากมิตรแท้ และก่อเวรภัยแก่ตนเอง ผู้ใดไร้เล่ห์กล ไม่หลงเชื่อคำยุแย่ของคนพาล ผู้นั้นย่อมนอนหลับอย่างสุขสบาย ดุจลูกน้อยนอนหลับในอ้อมกอดของมารดา เมื่อเสือโคร่งได้ฟังคำดังนั้น จึงเข้าใจถึงโทษของการหวั่นไหวต่อคำพูดที่ยุแย่ เสือโคร่งจึงขอขมาราชสีห์ และทั้งสองก็กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอีก ส่วนเจ้าสุนัขจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์ เมื่อเห็นว่ากลอุบายของมันล้มเหลว ไม่สามารถทำให้สัตว์ทั้งสองได้บาดหมางใจกันได้ มันจึงหนีไปไกลแสนไกล จนไม่กล้ากลับเข้ามาใกล้อีกเลย ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับในวันนี้ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ